โอเค ขึ้นหรือยัง สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ราตรีไลฟ์สไตล์จะมาแนะนำและสอนวิธีขั้นตอนง่ายๆ กับทำน้ำ EM ไว้ใช้ในครัวเรือนนะคะ อันนี้จะเป็น 5 ลิตรนะคะ 5 ลิตรนะคะ ถ้ามีส่วนผสมเดี๋ยวพี่ราตรีบอกอีกทีนะ เดี๋ยวจะเอา 1 ลิตรก่อน อัน 1 ลิตรครึ่งก็จะประมาณนี้นะคะ ต้องเขย่าก่อนนิดนึงนะคะ ช้อนอยู่ไหน พี่ราตรีจะทำบอกส่วนผสมนะคะเพื่อนๆ ส่วนผสมก็คือ 1 ตัวหัวเชื้อของน้ำ EM นะคะ อันนี้เราทำหนึ่งขวดเนี่ยสามารถต่อได้เป็น 10-20 ลิตรเลยนะคะ นี่บางท่านที่อยู่ต่างจังหวัดที่เป็นกากน้ำตาลนะคะ ได้เลยนะคะ เอากากน้ำตาลนะคะ ส่วนที่สองคือส่วนผสมของเขาก็คือกากน้ำตาล พี่ราตรีไม่มีกากน้ำตาล แต่เราเอาใช้ซีอิ๊วขาวซีอิ๊วดำเนี่ยค่ะ มาแทนได้นะคะ ส่วนประกอบส่วนผสมมีดังนี้ค่ะนะคะ ช้อนอยู่ไหน โอ้ย เขามาขายดินนี่นะคะ ได้ไม่หกนะ เสียงคนงำข่อยบอ มาจอดถ่าเด้นี่ น้ำนะคะ น้ำซีอิ๊วดำ อ๋อ หน่อย 3 ช้อนนะคะ ซีอิ๊วดำ 3 ช้อน แล้วก็น้ำ EM EM นะคะ EM หนึ่ง สอง สามนะคะ อันนี้คือส่วนที่เราทำต่อหัวเชื้อนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาเปิดเอาน้ำก๊อกนะคะ ตัวนี้จะไม่มีปัญหานะคะ พี่ราตรีเอาน้ำก๊อกใส่ได้นะคะ เปิด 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 ใส่ละน้ำก๊อกข่อย เปิดนะคะ เปิดน้ำก๊อกใส่ได้เลยนะคะ เอาเหลือประมาณ เหลือให้เหลือ เพื่อมันจะได้เป็นฟองขึ้นมานะคะ นะคะ เพื่อนๆ พี่ราตรีส่วนที่เป็นน้ำ EM สูตร EM เนี่ย พี่ราตรีเอาน้ำก๊อกได้เลยค่ะ ไม่เหมือนกับจุลินทรีย์แสงสงเคราะห์นะคะ เพื่อนๆ โอ้ย นะคะ พี่ราตรีใส่ไปเลยค่ะ เปิดก๊อกใส่ไปเลย ก็เหลือไว้สัก 2 นิ้วนะคะ เพื่อจะได้เขาจะมีแก๊ส มันจะมีแก๊สมีฟองนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็สำคัญมาก ควรระวังนะคะ ต้องดูให้จบนะ เดี๋ยวพี่ราตรีจะทำขั้นตอนต่อไปให้ดูนะ ว่าวิธีการวางเก็บรักษา ขณะที่มันกำลังทำเชื้อเนี่ย ทำตัวยาเนี่ย ทำตัวEM จุลินทรีย์ตัวนี้นะคะ ต้องวางที่ยังไง ใช้เวลาเท่าไหร่นะคะ อย่าลืมนะคะ อันนี้ถ้าเป็นท่านใดที่มีขวดน้ำเปล่าอ่ะ5 ลิตรก็คือ 15 ช้อนน้ำ EM เอ้ย 15 ช้อนน้ำ EM แล้วก็ 15 ช้อน หาได้ง่ายค่ะ ตามร้านค้าทั่วไป อันนี้คือ ซีอิ๊วดำนะคะซีอิ๊วดำ เขาจะเปลี่ยนบอกว่าซีอิ๊วดำเอาซีอิ๊วดำเท่ากันนะคะ แล้ว หลังจากนั้นนะมันไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่ตัวนี้เนาะ โอเค ประมาณนี้นะคะ อย่าใส่เต็มมากนะคะ เราจะเอาไว้ให้เขาเป็นอากาศ อากาศเขาจะเหลือไว้นะคะ หลังจากนั้นเราก็เขย่านะคะ เพื่อนๆปิดฝาเขย่าก่อนทุกขวดนะคะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราจะไปวางนะคะ วางที่ร่มหรือที่แดดติดตามมาค่ะ นะคะเพื่อนๆ อันนี้คือตัวตรงนี้ พี่ละตีทำเสร็จแล้วนะคะ สังเกตว่ามันจะเป็นฟองๆอย่างนี้นะคะ ฟองเนี่ยอันนี้พี่ละตีจะเป็นอย่างนี้นะคะ หลังจากที่1 อาทิตย์ผ่านไปแล้วเราค่อยมาปิดฝาสนิทนะคะ อันนี้พี่ละตีตั้งไว้นะคะตะกี้พี่ละตีทำตัวนี้ค่ะ ได้ โอ้ยเสียงอะไร ได้โอ้ยเสียงอย่างคืองูกินเขียดเถอะคือย่านแท้ อันนี้พี่ละตีทำตะกี้นะคะ ที่ให้น้องๆดูนะคะ พี่ละตีใส่เข้าไปแล้วก็เขย่าเขย่าเสร็จแล้วก็ มาตั้งไว้บริเวณอย่างนี้นะคะ ที่โล่งๆนะคะพี่ละตีจะไม่ปิดฝาแน่นนะคะ แค่ยุยุไว้ไม่ให้ ฝุ่นมันลง แค่ยุยุไว้ห้ามปิดฝาเด็ดขาดนะคะ แล้วก็ไม่ให้เต็มขวดนะคะ เหลือช่องว่างไว้ให้อากาศมันฟองขึ้นนะคะ นี่ค่ะนะคะ วางไว้ที่เหมาะๆนะคะ อย่าไปวางตรงแบบที่มันล้มง่ายๆเผื่อหมาเผื่อแมวมันวิ่งชนนะคะ จะทำความสะอาดลำบากแล้วก็เปื้อนไปหมดเนาะEM อันนี้ทำเสร็จแล้วประมาณ 2 เดือนพี่ละตีต้องเร่งใช้เพราะว่ามีอายุ 5 เดือนนะคะ อันเนี้ยขวดเนี้ยพี่ละตี ทำไปแล้ว 3 ช้อนโต๊ะ กับ ตัว น้ำ ซีอิ๊วดำนี่3 ช้อนโต๊ะเท่ากันนะคะ น้ำอะไรก็ได้ขอเป็นน้ำสะอาดไม่มี ฝุ่นละอองตกค้างไม่มี ปฏิกูลนะคะ นี่ค่ะ ก็อย่าปิดเด็ดขาดนะคะ ระหว่างที่1 วันถึง 6 วันน่ะ เราก็มาดูมันจะขึ้นฟองนะคะ ขึ้นฟองอย่าห้ามไปขยับหรือก็เขย่าเด็ดขาดนะคะ หลังจากวันที่ 7 ที่ 8 แล้วก็เข้ามาหมุนให้สนิทกันมันล้มกันอะไรมันค่ะ ที่ 8 นะคะ มาหมุนให้สนิทนะคะ ตอนนี้เราปล่อยให้มันเชื้อจุลินทรีย์มันทำงานของ EM นะคะสรรพคุณการใช้งานอเนกประสงค์นะคะ ท่านไหนที่มีช่วมส้วมอืดนะคะ ตรงไหนที่มันเหม็นนะคะ เป็นคลองเป็นอะไรก็ที่มันเหม็นเหม็นจุลินทรีย์มันเหม็นนะคะ ที่มันมีเชื้อแบคทีเรียนะคะฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้ด้วยนะคะ หนึ่งแก้วหนึ่งแก้วโลราดลงโถส้วมเลยค่ะหนึ่งแก้วเต็มๆนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำสัก 5 ลิตรนะคะ 5 ลิตรก็ครึ่งถังเนาะ5 ลิตรเนี่ยดูได้เลยว่า 5 ลิตรเท่าไหร่ประมาณนี้นะคะ 5 ลิตรก็ครึ่งถังตามถ้ามันโถส้วมนะคะ โถส้วมอืดอะค่ะ ทิ้งไว้ 1 ชั่วโมง แล้วค่อยเข้าใช้งานอย่าเพิ่งใช้ห้องน้ำนะคะ ถ้าเป็นเกี่ยวกับห้องน้ำถ้าเป็นตรง ถ้ามันอืดมากๆนะคะ ถ้ามันอืดมากๆอ่ะยังเหม็นไม่พอใช้2แก้วเลยค่ะ ใช้2แก้วก็ประมาณนี้ค่ะ ประมาณ2แก้วเลย เกือบครึ่งขวดเนาะแล้วก็ตามด้วยน้ำ5 ลิตรนะคะ ถ้าเป็นโถส้วมอืดห้องน้ำเน่าเหม็นแบบ กลิ่นไม่โสภานะคะ เป็นอเนกประสงค์ค่ะ แล้วก็การใช้งานนะคะ การใช้งานกับพืชผักสวนครัวของเราก็บำรุงดินไม่ให้หน้าดินมันแน่นเป็นดานทำให้ดินร่วนซุยดินก็ชอบนะบำรุงดินนะคะรากผักรากต้นไม้เราก็ชอบค่ะ มันเป็นอาหารเหมือนกันนะคะ ใช้ได้ทุกพืชทุกผักต้นกล้วยต้นมะละกอต้นผลไม้มะม่วงมะนาวแตงกวาทุกชนิดผักกินใบนะคะ เดี๋ยวพี่ราตรีจะมา ทำให้ดูว่าวิธีการราดผักเนี่ยราดต้นไม้เนี่ยราดยังไง ผสมยังไงนะคะ ตามมาค่ะ นี่เป็นตำแหน่งของการวางที่เหมาะสมสำหรับการตั้งวางของน้ำ EM นะคะสูตร EM ของพี่ราตรีจะวางที่โล่งๆหลังบ้านนะคะ หลังบ้านข้างกำแพงหลังบ้านเรานี่แหละ แล้วก็จะมีหลังคากันแดดกันฝนนะคะ อย่าปล่อยให้แดดมันเลีย อย่าปล่อยให้ฝนมันโดนนะคะ ถ้าฝนโดนนิดหน่อยได้ค่ะ แบบสาดๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้คือตำแหน่งของการวางน้ำ EM ที่เหมาะสมนะคะ เพื่อนๆ ห้ามโดนแดดนะคะ น้ำ EM ห้ามโดนแดดนะคะ มันจะระเบิด มันจะมีแก๊สแล้วเชื้อมันก็จะตายเด้อค่ะ นี่ว่างจังซี ก็ที่ลมๆมีหลังคาคลุมนะคะ กันแดด กันฝนไว้จังสีเด้อบ่อนไว้บ่อนเหมาะๆเนาะน่ะเนาะไปเฮาไปหดผักกัน มาค่ะ พี่ราตรีจะมาบอกวิธีการใส่ อันนี้คือน้ำจุลินทรีย์แสงสงเคราะห์ครึ่งแก้วนะคะ ต่อน้ำอันนี้เราเอาประมาณ 50 ลิตรนะคะ นี่คือน้ำ EM นะคะ EM ของเราครึ่งแก้วค่ะ กะเอาไม่ต้องตวงอะไรให้มันตายตัวเนี่ยค่ะ ผสมนะคะ ต่อน้ำประมาณ 50 ลิตร ไม่แน่ใจ 30 หรือ 50 นะคะ วิธีการก็คืออันนี้ต้นเล็บครุฑของพี่ราดตรงโคนนะคะ อย่าไป พี่ราตรีเคยราดตรงใบเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ ราดตรงโคนนะคะ เนี่ยราดตรงโคน ราดตรงโคนตามผักนะคะ เพื่อนๆ ประมาณนี้การใช้งานเราไม่ตายตัวนะคะ อยากใส่บางทีก็ราด ไม่แน่ใจว่าพี่คาราตีเคยราดตรงเหง้าตรงนี้หรือเปล่าค่ะ ส่วนมากจะราดตรงโคนนะคะ ไม่นิยมรดทางใบกลัวมันลวกค่ะนะ เดี๋ยวจะไปตรงนู้น ก็ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ ขอบพระคุณนะคะ สุดท้ายนี้พี่ราตรีไลฟ์สไตล์เมียฝรั่งกรุงเทพขอบพระคุณนะคะที่เข้ามาดูสูตร EM และก็สูตรน้ำจุลินทรีย์แสงอ๋อฝากบอกฝากเตือนนะคะเพื่อนๆ อันนี้ลืมไปค่ะ น้ำนี่ค่ะ ที่พี่เก็บไว้นะน้ำจุลินแสงสงเคราะห์นี่ก็จะเหม็นเหม็นเหมือนไข่เน่าเลยนะคะ ถ้าเราไปผสมเดี่ยวๆหรือไม่มีน้ำ EM อ่ะมันจะเหม็นเหม็นประมาณ1 ชั่วโมงมันก็หายนะคะ แต่ถ้าเรามี EM ไปด้วยบวกไปด้วยมันก็จะช่วยลดกลิ่นไม่ค่อยมีกลิ่นมีกลิ่นแค่ 20%นะคะ แต่ถ้าเราใช้เดี่ยวๆเนี่ยก็คือไข่เน่ามาเลยค่ะนะคะ เพื่อนๆเพราะว่ามันมีส่วนผสมของไข่เน่า ถ้าใครทำแล้วยังไม่แดง หรืออยากให้มันแดงเร็วๆ ใส่ชูรสนะคะ ใส่ชูรสหนึ่งช้อน ไข่หนึ่งใบ ชูรสหนึ่งช้อน น้ำปลา3ช้อน แล้วก็ตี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 ใส่กันแล้วก็กับขวดนี้นะหนึ่งช้อนนะคะ ผสมเข้ากัน แล้วก็น้ำหัวเชื้อนี่ค่ะ น้ำหัวเชื้อนะคะประมาณ 50หรือ60ซีซีนะคะสองเป๊กของเรานั่นแหละเนาะเพื่อนๆ ขอบพระคุณนะคะ ไว้เจอกันในขึ้นไลฟ์นะคะ พี่ราตรีจะไปแจกอีกค่ะ อยากแจกอยากแจกนะคะ แจกมารับได้เลย แจกส่งให้ได้เลยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ แจกแจกแจกเด้อ EM แจกแจกน้ำจุลินทรีย์แสงสงเคราะห์เด้อชาวเกษตรกรบ้านเฮามีหัวมีสวน มีสวนผักสวนยอมสวนอันออร์แกนิกเนาะค่ะนะ